แชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
เราเห็นแล้วนะครับสองคนก็คือคุณพอลินงามพริ้งส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำสิ่งที่คุณไปพูดซึ่งตอนนี้คนก็ชื่นชมก็คือคุณบอกว่าถ้าเกิดคุณได้เป็นคุณยินดีให้คู่แข่งอย่างคุณแป้งเนี่ยมาตรวจสอบการทำงานคือเอาคู่แข่งมาตรวจสอบเพราะมั่นใจ ในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองเนี่ย ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะ
ก็จริงๆอันนี้คือสิ่งที่สมาคมฟุตบอลขาดมาตลอดนะครับในเรื่องของการเปิดเผย โปร่งใส บางคนบอกพอพูดคำว่าโปร่งใสก็ไปพาไปซื้อกระจกเอากระจกอะไรโปร่งใสแต่ในความเป็นจริงเนี่ยในการทำงานมันไม่ต้องโปร่งใสถึงขนาดแบบรู้อะไรทุกหมายถึงว่าเรื่องที่ไม่ควรรู้ก็ไม่ต้องรู้เช่นเช่นชีวิตส่วนตัวอะไรก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าความโปร่งใสในที่นี้ก็คือว่ามันต้องตรวจสอบได้ ปัญหาตอนนี้คนในวงการฟุตบอลไม่อยากไม่ค่อยอยากพูดอะไรอย่างตอนนี้ มีเกียร์ว่างอะไรอยู่ในสมาคมฟุตบอลก็ไม่มีใครอยากพูดถ้าเราทำงานเพื่อสาธารณะแล้วเนี่ย มันควรจะต้องตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบได้เนี่ยพอลินก็เลยบอกว่า จริงๆฟีฟ่าก็มีกรรมการจริยธรรมแต่สมาคมฟุตบอลเนี่ยไม่มีทีนี้กรรมการจริยธรรมเนี่ยถ้าจะตรวจสอบคนในองค์กรเนี่ยก็คือนายกสมาคมเป็นโต้โผในการแต่งตั้ง แต่ว่าไอ้คนจะตรวจสอบตัวนายกสมาคมเนี่ยนายกสมาคมมันแต่งตั้งเองไม่ได้ไม่งั้นมันก็เหมือนวิถีไทยๆทุกทุกวันนี้ที่หน่วยงานดูแลเรื่องทุจริตคอร์รัปชันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า เกรงกลัวอำนาจทางการเมืองแล้วพอลินก็เลยเสนอว่าถ้าพอลินได้เป็นพอลินก็จะให้คนที่แพ้พอลินน่ะแต่งตั้งให้เป็นกรรมการจริยธรรมซึ่งก็ต้องย้อนถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าพอลินแพ้และอีกคนอื่นได้เป็นจะกล้าให้พอลินเป็นกรรมการจริยธรรมไหมในการตรวจสอบอันนี้มันก็คือแฟร์ที่สุดแล้วล่ะนะคะเพราะนั้นเราจะไม่ได้ตรวจสอบตัวเองเราจะให้คนอื่นที่เขาอยู่คนละฝั่งกับเราน่ะตรวจสอบเราเราโปร่งใส
การเปิดตัวของคุณแป้งเนี่ยขนาบด้วยคุณเนวินชิดชอบนะฮะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็คุณปวินภิรมย์ภักดีของ บี จี แล้วก็ทางสิงห์ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้โหประกาศตัวชัดเจนขนาดนี้ถึงขนาดมีข่าวว่าคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานทีมชาติไทยก็ถอยไปเลยอะไรทำให้คุณพอลีนบอกว่าไม่ว่าคุณจะมายังไงคุณก็จะลงชิงชัย
ไม่ก็คุณปิยพงศ์ถอนเร็วเกินไป นะคะน่าจะคิดอีกหน่อยเพราะจริงๆแล้วมันก็ยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนแต่ว่าสำหรับพอลีนก็คือว่าเวลาเราที่เราจะแข่งขันอะไรล่ะเราไม่ต้องกลัวหรอกว่าเราจะแพ้ นะมันไม่งั้นมันก็ไม่ต้องแข่งฟุตบอลกันแล้วล่ะเพราะเราแพ้ญี่ปุ่นเราก็ไม่ต้องแข่งแล้วก็ลาออกจากทีมชาติไทยแล้วก็ไปเล่นกับไปขอเป็นตัวสำรองญี่ปุ่นอย่างนั้นอย่างนั้นหรือ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเชื่อมั่นในวิธีคิดและเชื่อมั่นในแนวความคิดของเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถอน มันจะแพ้หรือจะชนะมันก็คืออีกเรื่องนึง นะคะแต่ว่าเราต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีอุดมการณ์มีความเชื่อส่วนตัวของเราเองไม่ว่าจะแพ้ชนะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ขอเป็นทางเลือกซึ่งเป็นทางเลือกที่วงการฟุตบอลไม่เคยมีไม่งั้นมันก็จะอีกสี่ปีมันก็จะเป็นแบบเดิมที่เรา เป็นอยู่ณตอนนี้หรือเปล่าถ้ายังเป็นกลุ่มเดิมๆที่ นำพากันเข้ามาแล้วแล้วตอนนี้เป็นยังไง พอลีก็ต้องถามแล้วมันเป็นยังไง แล้วจะเอาแบบนั้นต่อเหรอ จะเอาแบบเดิมต่อใช่ไหม และอีกสี่ปีก็ยังมาบ่นก็แล้วกัน ถ้ายังใช้วิธีเดิมๆในการ คัดเลือกหรือเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลอยู่
มีหลายคนเขาเป็นห่วงว่าคุณพอลีนอาจจะเหมือนกับพรรคก้าวไกลตรงที่ประชาชนส่วนใหญ่ชอบแต่คุณไม่มี backup คุณไม่มี connection ยิ่งการเลือกนายกฟุตบอลไม่เหมือนการเลือกตั้งสสที่ประชาชนโหวตได้คิดว่าอะไรจะทำให้ตัวเองมีโอกาสอย่างน้อยทำให้ fight นี้สูสีได้ครับ
จะบอกว่าไม่มี connection เลยมันก็ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าพอลินไม่ได้มีธุรกิจไปสปอนเซอร์สโมสรต่างๆหลายคนบอกพอลินเป็นคนนอกแต่จริงๆพอลินอยู่ในวงการฟุตบอล ยี่สิบสาม ปีนะครับ เป็นในฐานะหลายอย่างทั้งผู้ชมและทั้งคนที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็เคยลงสมัครนายกสมาคมด้วย back ของพอลินก็มีแต่ว่า back มันจะเกิดไม่ได้หรอกถ้าตัวเราไม่หนักแน่นเพียงพอ
อืม
ถ้าเรายังไม่เชื่อตัวเราอ่ะใครเขาจะมา back เราคือความแตกต่างพอลินพอลินก็ตั้งคำถามแล้วพอลินผิดเหรอที่ไม่มีเงิน มากเท่าคนอื่น แต่พอลินมีความจริงใจและมี มีแนวความคิด ที่จะนำเสนอพอลินก็ไม่ผิดที่เกิดมานามสกุลงามพริ้ง
อืม
พอลินก็ไม่ผิดที่มีไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็คือพอลินก็เชื่อมั่นว่าพอลินก็จะไม่เอาอะไรจากวงการฟุตบอล ที่เป็นแบบว่าเป็นในในเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ความสูสีในที่นี้คือว่าอย่างน้อยเป็นคนละสไตล์ สไตล์ของพอลินก็เป็นแบบนี้ ก็เสนอแนวความคิดซึ่งเสนอมาตลอดตั้งแต่ ยี่สิบสาม ปีมาแล้วตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเชียร์ไทยก็เสนอความคิดมาตลอดแล้วฟุตบอลทุกวันนี้มันก็มาในแนวที่พอลินเคยเสนอให้กับอาจารย์วิจิตรเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วตอนนี้ฟุตบอลมันก็เป็นแนวทางนี้แล้วพอลินก็เปลี่ยนวงการการเชียร์ฟุตบอลให้เป็นแบบที่เราต้องการด้วยความอดทนมาจนถึงทุกวันนี้ที่สโมสรต่างๆมีกองเชียร์มหาศาลส่วนหนึ่งก็มาจากการทำงาน แบบอาสาสมัครของพอลินเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราเปลี่ยนในสังคมย่อยฟุตบอลได้แล้วเนี่ยปัญหามันคือตอนนี้ สังคมใหญ่มันต้องการเปลี่ยนแปลงด้วย ความสูสีของพอลินคือ ขอสู้ในเกมของตัวเอง
ช็อตเด็ดถ้าเกิดได้พอลีนงามพริ้งเป็นนายกสี่ปีทำอะไร
มันจะต้องเกิดคำว่าว้าวฟุตบอลไทยขึ้นมา คือเป็นไทยฟุตบอล
ว้าว
ว้าวเลยค่ะ ฟุตบอล transformation คือสามร้อยหกสิบองศาของฟุตบอลนี้มันจะแบบตื่นตาตื่นใจไปหมดไม่ใช่แค่เรื่องสนามเรียบมันจะมีเรื่องของเอ่อสีสันของกองเชียร์ผู้ชมที่เยอะขึ้นการขยายตลาดที่มากขึ้นทั้งในแง่วัย ทั้งในแง่เพศ ทั้งในแง่ภูมิศาสตร์และรวมถึงการขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศด้วยนะคะมันมีวิธีการอยู่ซึ่งจะบอกว่าบางครั้งเป็นเรื่องอะไรที่คนนึกไม่ถึงเพราะว่าไม่เคยคิดถ้า Product มันดีเราต้อง rebranding ฟุตบอลทำให้มันเกิดคำว่าว้าวแล้วสุดท้ายเนี่ยความเป็นเลิศมันจะค่อยๆตามมาเองจากเยาวชน ทีละทีละขั้นทีละตอนไปฟุตบอลโลกก็คือว่าต้องไปทุกครั้งแต่ว่ามันต้องว่าเกิดจากวางรากฐานวันนี้ก่อนแต่อย่าลืมว่าฟุตบอลนี่มีแฟนฟุตบอลเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นถ้าทำการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงลูกค้าได้แล้วเนี่ยเพิ่มจำนวนลูกค้ามาจนให้พวกคุณทุกคนมีสโมสรอยู่ทุกวันนี้ได้แล้วเนี่ย เรื่องอื่นๆก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย
คำถามต่อไปเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆผมไม่กล้าจะถามเลยแต่คนที่อายุหกสิบขึ้นไปหัวโบราณไม่เปิดใจเขาจะบอกโอ้ยพอลีนพินิจอะไรเนี่ยในเพศยังสับสนตัวเองมันจะมาบริหารได้ยังไงถ้าคุณมีโอกาสคุยกับ หัวโบราณพวกนี้คุณอยากจะตอบยังไงมันจะมีพวกปากไม่ดีที่พูดอย่างไง
มันไม่ใช่สับสนหรอกมันเกิดจากการรู้ตัวเองไงเขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อการพัฒนาตอนนี้พอเรนมีความสุขมากไม่จริงๆไม่ต้องเป็นก็ได้นายกสมาคมฟุตบอลแล้วไม่ต้องเป็นอะไรเลยก็ได้เพราะตอนนี้ทุกวันนี้มันมีความสุขล้นเหลือเพราะว่าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงผ่านมามันไม่ใช่ว่าสับสนแล้ว
ครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสมอไหร่ส่วนใครจะมองยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาว่าสับสนคุณแชมป์รู้ไหมว่าคนบางคนตายไปโดยยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอ่ะ ก็เพราะไอ้ทัศนคติแบบนี้ คือบางทีเนี่ยไม่รู้นะว่าทำไมกูไม่มีความสุขวะ
เออ
แล้วบางคนโอ้โหแบบว่าใช้ชีวิตแบบ ทั้งผู้ยาผู้หญิงทั้งสุรานารีทั้งยาเสพติดทั้งเพราะไม่มีความสุขกับความเป็นตัวเองไงแล้วตายไปยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากเป็นตุ๊ดอยากเป็นกระเทยอ่ะ <laughs> เพราะว่าเอาไอ้สังคมเนี่ยมาครอบเอาไว้ว่ากูกูกูแมนกูแมนคือพอลินก็เคยแมนมาก่อนนะ แล้วอุปสรรคของการที่จะมีความสุขก็คือทำตามความคาดหวังของสังคมที่เขามอง พี่พินิจแม่งแมนอ่ะพี่พินิจแม่งห้าวอ่ะอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วพอจะเป็นผู้หญิงขึ้นมาจะเป็นผู้หญิงข้ามเพศขึ้นมาก็กังวลว่าคนอื่นก็จะมองไงแต่สุดท้ายแล้วพอข้ามฝ่าด่านนั้นมาได้แล้วคือไม่ไม่ได้มีความสนใจและมีศักยภาพ
ครับ
มีคุณภาพเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมคือมีความมั่นใจและจริงใจในความเป็นตัวของตัวเองไม่มีอะไรปิดบังอีกแล้ว
ตอบได้ดีแล้วผมชอบคำหนึ่งที่บอกความสุขมันเหลือล้นถ้าความสุขของคุณถ้าคุณยังทุกข์ถ้าความสุขคุณไม่เหลือล้นหลั่งออกมาแล้วคุณจะไปมอบความสุขให้คนอื่นได้ยังไงเป็นคำตอบที่ดีมากผมถามนิดเดียวคุณได้ดูบอลโลกหญิงป่ะที่เป็นคดีอยู่ตอนนี้ที่บอกว่าประธานของบอลสเปนไปจูบปากกับนักบอลเนี่ยผมอยากรู้ในมุมมองของคุณพอลีนมองยังไง
คือจริงๆการหอมแก้มเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าจูบปากก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าวัฒนธรรมต่างประเทศการเอาหน้าไปไปที่แก้ม
แตะกัน
มันเป็นเรื่องปกติแต่อันนี้อาจจะอารมณ์ดีใจหรือเปล่า แล้วก็ลืมควบคุมตัวเอง
ตอนนี้เนี่ยในวันที่คุณละมุนขึ้นในวันที่คุณเซนซิทีฟขึ้นในวันที่คุณมั่นใจกับสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้นผมอยากรู้จริงๆว่าให้พูดนักกีฬาชายสักสามคนกับนักกีฬาหญิงสักสามคนที่คิดว่าดูดีในสายตาของพอลีนงามพริ้งเนี่ยเป็นใคร เอาไทยหรือเทศหรือทั่วโลกก็ได้
ถ้าพูดถึงพอบอกหน้าตาดีมันก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่า sex appeal นะแต่ว่าพอลินก็มองคนที่หน้าตาดีมันก็ มองมองว่าบุคลิกดีมากกว่าก็เดวิดเบคแฮมมันแน่นอนอยู่แล้วเขาก็มีสไตล์มีอะไรพวกนี้ แล้วก็โรนัลโด นะคะถ้าพูดพูดถึงย้อนไปเนี่ยพอลินชอบสไตล์เถื่อนๆแบบพอลไบรเนอร์
อ๋อเยอรมัน
กองกลางเยอรมันนะคะเป็นบุคคลที่มีบุคลิกดี
เอาไทยสัก
มันไม่อาจจะ
นักกีฬาไทยผู้ชายที่คิดว่าทุกวันนี้ดูดีสามารถไป world class ในเรื่องของ look และบุคลิกภาพมีไหม
นี่หลายคนแต่อย่าให้พูดเลยเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สำคัญที่สุดคือ นักกีฬาไทยยังขาดเรื่องการแสดงออก ที่มันมีเสน่ห์มันยังขาดเรื่องการ express ความรู้สึกออกมา มันเหมือนแบบจ่อยๆหงอยๆงองๆจะมีก็ธีราทรบุญมาทันที่กล้าที่จะแสดง emotion ออกมาในสนามซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่า ก็เป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราพยายามปลูกฝังในเรื่องของเขาเรียกว่า sport character เนี่ยหรือ star character เข้าไปเนี่ยนักกีฬาไทยจะมีความน่าสนใจมากกว่านี้
คิดว่านักกีฬาผู้หญิงสามคนที่ดูดีของมีใครบ้างคะ
มาเรียชาลาโปวา
ชราโปวาอ่าฮะ
ก็จะเก่าไปนิดนึงแล้วก็มี มีนักวอลเลย์บอล พอลินชอบอยู่คนหนึ่งแต่เก่าแล้วนะนานแล้วก็คือฟรานเชสกาพิกซินินีของอิตาลีนะครับเป็นนักวอลเลย์บอลเขาเกษียณไปนานแล้วล่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชอบมากก็คือเพิ่มจิตชอบเขาเขาห้าวดี นะคะ
อ่า
ชอบเขาแล้วยังเคยคิดจะตัดผมสั้นแบบเขาเลยด้วย
อ่ะ ฟุตบอลโลกหญิงไทยไปบอลโลกทำไมคนไทยไม่สนใจและถ้าคุณเป็นนายกคุณจะทำให้คนสนใจบอลหญิงมากขึ้นยังไง
ค่ะ บอลหญิงต้องใช้ sex appeal นะคะอย่าหาว่าอย่างนี้เลย คือเคยคุยเรื่องนี้กับคนที่ทำบอลหญิงในฟีฟ่ามาแล้วตอนที่เป็นซิเนตการฟิงคือปัญหาของฟุตบอลหญิงเนี่ยสปอนเซอร์ก็น้อยกว่าเงินก็ได้น้อยกว่าเพราะอะไรคนเราเนี่ยชายกับหญิงเนี่ยแต่งตัวในชีวิตประจำวันยังแต่งไม่เหมือนกันเลยทำไมเวลาเล่นฟุตบอลมันต้องแต่งเหมือนกันด้วยพอลินมองว่าฟุตบอลหญิงควรจะต้องใช้ sex appeal ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าคือเราไม่ต้องไปมองรสนิยมทางเพศใครเป็นทอมใครเป็นอะไรหรอกนะแต่ว่าต้องใช้ sex appeal ให้เกิดประโยชน์ในเชิง marketing นะฮะหมายความว่าเสื้อผ้าอาจจะต้องดูรัดรูปหน่อยเหมือนเหมือนวอลเลย์บอลทำไมวอลเลย์บอลหญิงคนดูเยอะเพราะมันมีมันมี sex appeal บางส่วนออกมา
โอ้ส่วนโค้ช
แต่ว่าในการแสดงมันไม่ต้องโป๊แต่ว่ามันมันทำให้มันทะมัดทะแมงขึ้นได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้อง discuss กันในวงการฟุตบอลหญิงเลยว่าจะทำให้มูลค่าของฟุตบอลหญิงเพิ่มขึ้นมากกว่าปัจจุบันเป็นเท่าหลายเท่าตัวเลย ถ้าใช้ sex appeal คำว่าเซ็กอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องทางเพศอย่างเดียว แต่มันคือ sex appeal คือการดึงดึงดูดความน่าสนใจของการการดึงดูดทางเพศ นำมาใช้เกิดประโยชน์นะครับ ตรงนี้จะมีจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องไปเปลืองตัวว่าไปไปโป้หรือไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้พอลินมองว่าในวงการฟุตบอลหญิงที่ยังขาด
ทำไมควรเลือกพอลีนงามพริ้งอ่ะ
ก็คือพอลินประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการทำงาน โดยไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยนะครับ แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จจากการไต่เต้า ในเชิงธุรกิจนะคะงานประจำที่ทำเมื่อก่อนนี้ แล้วก็เป็นคนที่รักฟุตบอลจริงๆ คือมีครบทั้ง ด้านภาคธุรกิจ ด้านการบริหาร แล้วก็ ความรู้เรื่องฟุตบอล เป็นนักฟุตบอลด้วย แล้วก็ทำกิจกรรมฟุตบอลโดยที่ ไม่ได้ ไม่ได้รับผลประโยชน์ คือทำเป็นงานอดิเรกทำงานทำเป็น social contribution ส่วนตัวที่สำคัญก็คือว่าพอลินมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องฟุตบอลอย่างดี ใช้เวลากับมันมา ยี่สิบ กว่าปี ครับโดยที่ไม่ได้คิดที่จะมากอบโกยอะไร แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าพอลินผ่านการเปลี่ยนแปลงตัวเองมาแล้ว แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด แล้วก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอล
เรื่อง X X เพราะกีฬาว่ายน้ำคือกีฬาโปรดของไอหื่นจิตสาม
แชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป